ต้าวหยองค่ะช่วงนี้เรามีผลงานอะไรบ้างคะละครไอ้หนังภาพยนตร์อะถ่ายจบยัง
จบไปแล้วครับผม เอ่อ ฮักเจ้าอีหลีครับ
อืมเราจะดูได้ดูกันตอนไหน
ยี่สิบเก้า กันยานี้ครับผม
อืมแล้วนอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้มีเรื่องอื่นไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังครับผม แต่ก็มีเพลงที่ผมเล่นคู่กับพี่เบิ้ล ปทุมราชนะครับผม เอ่อ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับผม ก็ปล่อยไปนานแล้วครับผม
ตอนนี้เราทำงานเยอะไหมคะ
ช่วงนี้ก็งดรับงานครับผม เพราะว่าต้องเข้าซ้อมครับ
ซ้อมอะไรอะซ้อม
ซ้อมเต้นครับผม
อืม
ซ้อมเต้น ซ้อมร้องครับ
ซ้อมหนักเลยเหรอ
ก็ สอง เดือนเต็มครับ
ทุกวัน
ครับ ทุกวัน
แล้วงานในวงการบันเทิงล่ะคะนอกจากภาพยนตร์แล้วก็ เอ็ม วี อะไรเงี้ยเพลงอะ
ช่วงนี้ก็
มีละครอะไรไหม
ยัง ยังไม่มีครับผม ยังไม่มีครับ
แล้วเราได้รู้กระแสข่าวที่พี่เขาจะลาออกจากวงไหม
อันนี้ผมก็ไม่ ไม่ทราบมาก่อนนะครับผม เพราะว่า เอ่อ ตั้งแต่ ตั้งแต่ เอ่อ ว่าพี่ท็อปจะออกผมก็ไม่ ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พอเรารู้อะเราแบบใจหายไหมคะเพราะว่าพี่ท็อปก็อยู่มาหลายปีแล้ว
ก็ผมก็ตกใจนะครับผม เพราะว่าอยู่ดี ๆ ก็บอกว่าจะออก อย่างงี้
เราได้ถามพี่ท็อปไหม
เอ่อ อันนี้ ด้วยความที่ผมเกรงใจพี่นะครับผม ว่าผมก็ไม่ ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรครับ
อืมแล้วอ่ามันจะมีกระกระแสข่าวว่าพี่ท็อปอะน้อยใจพ่อที่แบบรักเราแบบอ่ามันดันเรามากกว่าพี่ท็อปอะไรเงี้ยอันเนี้ยเรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็ อันนี้น่า น่าจะไม่เกี่ยวครับผม เพราะว่าในการที่พี่ท็อปออกไป พี่ท็อปไม่ได้น้อยใจพ่อ ไม่ได้น้อยใจผม อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าครับ
ความสัมพันธ์เรากับพี่ท็อปเป็นยังไงบ้างคะสนิทกันมากไหม
ก็ถือว่าสนิทนะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่เข้ามา พี่ท็อปก็ไม่ ไม่ได้หยิ่ง ไม่ได้ถือตัวอะไรเลยเป็น
อืม
เป็นกันเองมากครับ
อาอยากบอกอะไรกับชาวเน็ตบ้างที่เขาเข้าใจผิดว่าแบบพี่ท็อปน้อยใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เอ่อ อยากฝากนะครับ เพราะว่า เอ่อ พี่ท็อป พี่ท็อปยังไม่แถลง ยัง ยังไม่ได้ออกมาแถลงว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับผม เราก็อย่าเพิ่งพูดอะไร อย่าเพิ่งด่าพี่ท็อปนะครับผม ก็ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
อืมโอเคครับ
ครับ
เราต้องไป